ครับต่อไปกรณีที่คนร้ายมีมีดเป็นอาวุธมีดนะครับอันนี้เราการฝึกเราฝึกมีดยางนะครับ เพื่อความปลอดภัยเสร็จแล้วบอกว่าทุกอย่างที่มีอาวุธหนีอย่างเดียวครับหนีไม่รอดถึงสู้อันนี้ไม่มีทางหนีแล้วมันไล่มันก็แทงเลยนะครับเพราะนั้นการถูกแทงมี 3-4 ลักษณะ แทงท่าหนึ่งแทงมาเลยครับจับปุ๊บครับ จับอย่างนี้นะถ้าจับได้นะถ้าจับไม่ได้บล็อกแขนแทงมาปั๊บบล็อกปุ๊บเห็นไหมบล็อกแบบนี้นะครับเอาลงมาบล็อกปึ้งเห็นไหมแทงมาบล็อกปึ้งจับเลยทีนี้จับเลย ดูช้านะครับบล็อกไปจับไงครับแทงมาบล็อกบล็อกสองมือครับแล้วก็จับเนี่ยเห็นไหม จับแขนปึ๊บ จับแขนปึ๊บบิดลงมาท่านี้เลยมีการหักแขนเตะเลย ปลดมีดเลยปลดมีดจากสันมีดนะครับปลดมีดสันมีดปุ๊บ เอาคืนเลยนะครับเอาคืนเลยเอาคืนเลย อันนี้ท่าที่หนึ่งนะครับ ต่อไปแทงท่าที่สอง แทงแบบนี้ แบบนี้เลยนะ บล็อกเหมือนกันครับจะออกด้านนอกครับเดินคานครับแทงมาปั๊บบล็อกออกด้านนอกเห็นไหมถ้าบล็อกตรงกลางเนี่ยอาจจะไม่อยู่แทงเห็นไหมอาจจะไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราออกด้านนอกแทงมาปั๊บบล็อกปึ้งเห็นไหมจับเลย ดูใหม่นะช้าๆแทงบล็อกปึ้งไม่จับพอจับก็หักข้อมือนะดูนะหักข้อมือปึ๊บ อันนี้เลยนะ แทงคอคืนเลยเอาคอคืนเลยนี่เอาคอคืนเลยนี่นะครับนะ มันมีหลายท่าแต่ว่าเราจะไม่สอนเยอะสอนเยอะจำไม่ได้นะครับ ต่อไปแทงท่าที่สามแทงแบบนี้ แทงแบบกวาดไปกวาดมาแบบนี้แทงแบบนี้แบบนี้นะฮะ แทงมาปั๊บ บล็อก ท่านลงท่านนี้ถึงจะเห็น มันบล็อกนะครับเอาแขนท่อนนี้นะเขาแทงมามือซ้ายแทงมาเอามือขวานี่บล็อกแล้วมือนี้เตรียมจับแทงมาปั๊บบล็อกปึ้งเห็นไหมครับจับเลยเห็นไหมหนึ่งคือบล็อกบล็อกแบบนี้นะไม่ใช่บล็อกตรงนี้นะบล็อกตรงนี้บล็อกจับ สองมือจับปั๊บหักข้อมือเลยเห็นไหมอันนี้เลย เตะสวยเลยนั่งหักแขนไปเลยหักแขนไปเลยนะครับปลดมีดเลย เชือดคอเลยเชือดคอเลยเชือดคอเลยแทงไปเลยนะครับ นะ ท่าที่สี่เลยท่าแทงแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับเอามา แทงมาบล็อกปัง อย่างนี้นะครับเอาแขนที่รับนะครับออกด้านนอกนะครับแทงมาก็บล็อกปึ๊บเห็นไหมถ้าเราอยู่ตรงนี้โดนหน้านะครับแทงนะบล็อกนี้โดนหน้าครับเพราะนั้นออกด้านข้างนะแทงมาบล็อกปึ๊บจับเลยครับจับบิดแขนเลยท่านี้แหละท่านี้แหละตอนนี้ปลดมีดเลยนะปลดมีดเลย ปลดมีดเลยปลดมีดเลย ได้เลยนะครับ โอเคครับ